สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีนานา เอฟ ซี ช่อง YouTube สุขุสุคนนะครับผม ฝากเป็นช่องน้องมาอีกจักช่องในเด้อนะครับหนุ่มสกลคนร้อยเกิน Channel นะครับ ฝากนานาที่ เข้ามาติดตามรับชมนะครับ กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจซอย หนุ่มสกลในเด้อนะครับ คลิปแรกแหกหมานพี่น้องนะครับผม เนาะ ปลาพี่น้องออกไม้เลาะหายิงป่าครับผมเนาะ มากับอุปกรณ์ของเฮานี่ครับ ฉมวกยิงป่าแบบยกยิงนะครับพี่น้องเนาะ แบบยกยิงครับผมเนาะ มาติดตามเบิ่งน้ำกันครับผมว่าคลิปแรกแหกหมานมื้อนี้หนุ่มสกลสิหมานบ่นะครับผม สิมีแต้มให้นานาได้เบิ่งบ่นะครับ มาติดตามเบิ่งน้ำกันเลยนะครับผมพอกันเทิงไม้เลยครับ โอ้ ขึ้นมานั่งเทิงไม้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ขึ้นมานั่งปั๊บก็ขึ้นใส่ปั๊บเลยครับผม บ่ได้ขึ้นยางบ่ได้เปิดกล่องอยู่พี่น้อง <laughs> นะครับ ขึ้นใส่งามเลยครับพี่น้องมัน คอครับผม ใส่สวยเลยครับใส่หาหกขีด มาติดตามเบื้องน้ำกันครับผม ว่าหนุ่มสกลสิมานบ่น้อมื้อนี้ มีแต้มบ่นะครับ ไม้สวยครับแล้วนะมาขึ้นยางดีกว่าครับผม เพื่อฟุกเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว โอ้โห ความแห้งไม่ต้องพูดถึงพี่น้อง มาดังเมืองน้ำกันครับผม เมื่อกี้ยังบ่ขึ้นยางยังบ่เปิดกล่องเลยครับปลาคอ ใส่ยังงามเลยพี่น้องเลย หนุ่มสกลเห็นดำๆอยู่ใต้น้ำพี่น้อง เป็นเงาปลานี่ละ เบิ่งเพิ่นสิขึ้นมาบ่ นั่น มาแล้วครับพี่น้องปลาค่อครับผมใส่บ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง ใส่บ่ใหญ่ปานใดครับผม กำลังสิขึ้นแล้วพี่น้อง โดนบ่ โดนโดนโดนพี่น้องโดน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  โดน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 โอ้ โอ้ขาดแล้วบ่เนาะ โอ้อยู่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 พี่น้องโอ้ โดนครับผมโอ้โห โดนเสยพี่น้อง ใส่ปนครับพี่น้องใส่ปน เก็บสายก่อนครับผม เก็บสายก่อนให้ดึงขึ้น ใส่ปนพี่น้องใส่ปน มาแต่ป่าลูกดอกยังบ่มา ปลาขึ้นมาก่อนครับผมพี่น้อง ขึ้นมาให้พ่อล่ะ ใส่แล้วลูกดอกบาดนี้ อืม ลูกดอกติดพี่น้อง ดอกติด ดอกติดไม้แตกแล้ว ลูกดอกติดใส่ละ ร้อยยี่สิบปอนด์พี่น้องดึงขึ้นเลย นะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว วางกระบอกก่อนครับ เข้ากลางเป่าเป๊ะเลยพี่น้องเลย นี่ครับผมเข้าหัวเลยครับผมเนาะ เข้าเป่าเล่งเป๊ะเลยครับ เดี๋ยวขอเก็บปลาก่อนพี่น้อง มาเก็บปลาเรียบร้อยครับพี่น้อง มาติดตามเบิ่งนำกันครับผมว่า สิมีโตอีกบ่บ่ว่าไม้สิแตกบ่ครับผม เนาะ อาจจะแตกครับ เพราะว่า ดึงงาใหม่ขึ้นบัก ใหญ่เลยครับว่างั้น <laughs> ก็บ่อยากลงน้ำนะเพียงว่ามัน ช่วงนี้อากาศเย็นครับผม หำเปียกเลย กลับบ้านอย่างเดียวแล้วพี่น้อง บ่น่าแตกหรอกครับผมเพราะว่าเขา หักไม้ขึ้นบ่ได้ลงน้ำเนาะ เดี๋ยวนั่งเบิ่งต่อนำกันครับผมหา ปลาเขามาอีกเนาะ ไปพี่น้องง่ายไหมครับผม เงียบแล้วสงสัยไม้แตกครับผม ง่ายไหมครับพี่น้อง หนุ่มสกลนั่งต่ำครับผม เมื่อกี้ซัดไปแต้มหนึ่ง ว่าแม่นหลอดท้อง เข่าหัวบ่ได้ดิ้นเลยพี่น้อง บ่ได้เปิดกล้อง จังหวะจังสี่แหละครับพี่น้องผมคัน บ่ได้เปิดกล้องแล้วขึ้นมานั่งแล้วมักได้ยิงโหลดเนาะครับเนาะ เมื่อกี้ปลาช่อนใหญ่ขึ้นอยู่ ปลายอุ้มพุ่นพี่น้อง ติดตามมาทั้งกันครับผม จังหวะขึ้น ไม่ได้ตั้งโตนะเพียงเนาะ ปลาช่อนโพตะหัวมานะครับพี่น้อง หนุ่มสกลอยู่ต่ำนะครับผมคิดว่าสิบ่ได้ยิงนะพี่น้องก็เลยบ่ได้เปิดกล้องนะครับผม เพราะว่ามองนั่งมันบ่เหมาะพี่น้อง จังหวะดวงอาทิตย์อยู่ทางหาตัดแสงพร้อมนะครับผมหนุ่มสกลก็เลย ยืนเบิ่งอยู่ข้างล่างนะครับ บ่คิดว่าสิได้สัตว์พี่น้อง เมื่อกี้ปลาคอใหญ่ขึ้นอยู่ปลายอุ้มพุ่นครับผม เดี๋ยวลองเบิ่งแค่ข้าวครับพี่น้อง หาเพิ่นไม้สัตว์อีก ครับผมเตรียมหนึ่ง ปลาช่อนใส่ใส่แกงพี่น้องใส่บ่ใหญ่ครับผม อ๋อมองนั่งบ่เหมาะครับพี่น้อง ปลาอย่างวะ ปลาอย่างวะพี่น้อง มองนั่งบ่ดีครับผม มองนั่งบ่เหมาะ แต่ก็เสี่ยง ยืนเบิ้งพี่น้องห้าฟุกเนาะ เสี่ยงยืนเบิ้งครับผมเพื่อฟุก เพื่อฟุกได้สัตว์ ปลาคอใหญ่พี่น้อง ยืนเบิ้งครับผม ปลาช่อนใหญ่ขึ้นอยู่ปลายบางอันอู้น่าสนมากเสียงปาก เป็นตะนังเฝ้าไว้เดียวพี่น้อง เดี๋ยวนั่งเบิ่งน้ำกันจะเข้าครับผม เพื่อฟุกอีกเนาะพี่น้องได้สัตว์ บางเทื่อปลาก็ขึ้นยากเลยพี่น้องเขาต้อง ต้องอาศัยตัวซอยนะครับผม ต้องใส่ไม้ใส่ขี้หิน โยนล่อเพิ่นนะครับ แล้วเพิ่นก็สิเข้ามาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ปลาค่อนะครับ มักสไตล์แบบนั้นตอนหลังมันต้อง มันต้องล่อนะครับผมขึ้นอีกแล้วพี่น้อง มันหนานั่งอยู่ที่พี่น้องแต่ว่ามองนั่งบ่เหมาะนะครับผม มองนั่งบ่เหมาะพี่น้อง มองนั่งบ่เหมาะเลย เสียงปลาขึ้นดีพี่น้องแต่ว่ามองนั่งบ่ไห้นะครับผม สิบนั่งใส่ อาศัยว่าเบื้องมัน ขึ้นไกลๆเอาพี่น้องไกลๆนี่คือสิบ่ขึ้นดอกครับมันเห็นคนเนาะ อุ้มนี่น่าสนมากเลย แต่มองนั่งมันบ่ผ่านพี่น้อง ทางเทิงนี่ก็ มดแดงพ่อพี่น้องมดส้ม <laughs> บ่ไหว แต่ว่าป่าเสียงป่าอู้น่าสนมาก น่านั่งเฝ้ามาก ขึ้น ขึ้นอีกแล้วโอ้ยนี่เนาะ เดี๋ยวรอบหน้าหนุ่มสกลสิย่างอ้อมไปฟังพุ่นนะครับเนาะ หนุ่มสกลเลี้ยวเห็นหมองนางหลายอยู่ ฟังทางนั้น ฟังทางเฮานี่บ่ค่อยมีหมองนางพี่น้อง บ่โผล่มาฟังทางนี้ใส่จักสัตว์จักเป่งได้บ่ นี่ครับพี่น้องครับผลงานเฮามื้อนี้ครับผม สองแต้มพี่น้องเนาะปลาคอ มันมานนะครับผม คลิปแรกแหกมานพี่น้องใครอยู่มีแต้มให้ นานาได้เบิ่งอยู่เนาะครับผมเนาะ <laughs> คลิปนี้คือสิพ่อซ้ำนี้ครับพี่น้องผมนะครับผมฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้หนุ่มสกลเด้อครับผมเนาะ คลิปนี้คือสิพ่อซ้ำนี้ครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ